คนที่เป็นคู่สมรสด้วยกันมาเนี่ยนะครับ อาจจะทำใจไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่า คุณต้องร่วมกันทำมาหากินนะจนมีทรัพย์สิน เป็นมรดกเนี่ยเยอะแยะมากมายนะ แล้วคราวนี้เนี่ยไม่มีลูกหรือไม่มีทายาทด้วยกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ทำใจไม่ได้ใช่ไหมในสังคมทั่วไป ผมเข้าใจได้ เพราะกว่าที่คุณจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ทรัพย์สินแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ย ได้มาเนี่ยมันยาก แต่เมื่อได้มาเป็น ทรัพย์สินแล้วเนี่ยบางครั้งใส่ชื่อคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งบางครั้งใส่ชื่อ ตัวเองเป็น เจ้าของกรรมสิทธิ์แต่ถ้าหากว่าคู่สมรสที่เราใส่ชื่อไว้นะเสียชีวิตลง แล้วเราไม่มีบุตรด้วยกันลำพังพ่อแม่ของเขาอ่ะคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งยังพอที่จะไม่มีปัญหาใช่ไหมถ้าจะมีสิทธิ์ในการรับมรดกอย่ามาดูพี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกับเขาอ่ะ พี่น้องต่างพ่อต่างแม่กับเขาล่ะ ลุงป้าน้าอาของเขาล่ะ ปู่ย่าตายายของเขาล่ะ อย่างเงี้ยทำใจได้ไหม บางคนทำใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยไม่มาช่วยอะไรเลย แต่เมื่อตายปุ๊บ ฉันก็คือทายาทใช้คำพูดนี้ มันเจ็บปวดในเรื่องของทรัพย์มรดกทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกัน คือต่างคนต่างอยู่กินกันสามีภรรยากันจดทะเบียนสมรสไม่มีบุตรด้วยกัน ไม่อยากจะให้ทรัพย์สินกระเด็นกระดอนไปอย่างที่ว่า สิ่งเดียวที่แนะนำก็คือคิดในใจแล้วไปทำซะนะครับ ก็คือการทำพินัยกรรม พินัยกรรมที่ทำแนะนำให้ไปทำพินัยกรรมฝ่ายเมือง ก็คือไปที่อำเภอหรือไปที่เขต แจ้งว่ามีรายการทรัพย์สินอะไรบ้าง ยกให้กับภรรยาแต่เพียงผู้เดียว ยกให้คู่สมรสที่เป็นฝ่ายชายแต่เพียงผู้เดียว ยกให้กับคู่สมรส อีกฝั่งหนึ่งของตัวเองนั่นแหละนะครับ ชัดเจนเลย เมื่อยกให้ตามพินัยกรรม ถ้าจะเพิกถอนก็เพิกถอนตามพินัยกรรม คนที่ไม่ได้ระบุไว้ในพินัยกรรมที่เป็นทายาทอื่นๆ ถูกตัดบทครับ ไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินเลย ไม่มีสิทธิ์ในมรดกเลย ความสำคัญของพินัยกรรมก็เป็นอย่างนั้นครับ